คุณคือแรงบันดาลใจของใคร อิ่มอุ่น อิ่มที่อบอุ่น คนอยู่ใกล้คุณ รอบข้างคุณ ครอบครัว เพื่อน คน คนใกล้ชิดคุณ อยู่ใกล้คุณ มีความอบอุ่น อิ่มอุ่น ต้องการความอบอุ่น คุณเป็นแรงบันดาลใจของเขา ครอบครัว ดวงใจของบ้าน ดวงใจของทุกคน คุณเป็นแรงบันดาลใจของทุกคน เป็นเพื่อน คนที่อยู่ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน คนในครอบครัว เพราะใครอยู่ใกล้คุณ มีคุณมีความสดใส ร่าเริง แจ่มใส อยู่ใกล้แล้วมีความสุข สนุกสนาน ร่าเริง มีความสุข อยู่ใกล้แล้วมีความสุข ความอบอุ่น อิ่มอุ่น คนที่อยู่รอบตัวคุณ ทุกคน คนในครอบครัว คนเป็นเพื่อน คนที่รู้จักคุณ เพียงลำพัง อยู่ลำพัง คนที่กำลังเหงาเศร้า รอผลลัพธ์